โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2519 ตั้งอยู่เลขที่ 240 หมู่ 1 ตำบลข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด 111 ไร่ 1 งาน 31 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา บริหารงานโดย นายสมเกียรติ สมคิด ผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายวีรพันธ์ พรหมสาสิน รองผู้อำนวยการ กลุ่มอำนวยการและบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป นายวิชิตชัย ใจว่อง รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน
โรงเรียนเป็นสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอ และมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ มีผลงานและกิจกรรมที่โดดเด่น ดังนี้ ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์รางวัล คุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA ประจำปี 2566 ได้รับเครื่องหมาย คุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OBEC Special ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาหุ่นยนต์และยานยนต์ ระดับ 3 ดาว โรงเรียนเข้าร่วมโครงการที่เน้นนวัตกรรมนำร่อง และหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน มีการปรับปรุงตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เช่น หลักสูตรดนตรี กีฬา อาชีพ หลักสูตรด้านภาษา และหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังศิษย์โรงเรียนมีกิจกรรม1โรงเรียน1อาชีพ ซึ่งเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่การปฏิบัติ ฝึกฝนให้นักเรียน รักงาน รู้งาน ทำงานเป็น มีทักษะด้านอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว ผ่านการประเมินและรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา รอบที่ 4 โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ แสดงออกถึงความร่วมมืออันดีระหว่างชุมชน เช่น การนำนักเรียนและวงโปงลาง ร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนได้รับรางวัลโครงงานดีเด่น ด้านทักษะการปฏิเสธบุหรี่ในโรงเรียน ตามคู่มือกิจกรรมเสริมหลักสูตรทักษะการปฏิเสธบุหรี่ของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโครงการเครือข่ายทันตบุคลากรต้านภัยยาสูบ ร่วมกับสพฐ ครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามกระบวนการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ Ethics in Professional Learning Community EPLC กับครุสภา เพื่อพัฒนาครูให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ และมีจิตวิญญาณความเป็นครูสูง มีการประพฤติ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียนและสังคม